เมื่อยบ่ลูก
ไงวะ
เอาใหม่สิ
มึงผม ไอ้ปัง
<laughs> ทรงผม ลูกทรงผมนั่นแม่ลูก เอาอีกติลูกเอาอีกบ่
หนึ่งสองสาม หาเตียนมาปุ่น
แม่ขอเสียงหน่อยเร็ว
ขอจังหน่อย
อะ หน้าต้องน้อยน้องเฮง ขอเสียงหน่อยแล้ว
เฮ้ย
อุ้ยอุ้ย หน้าต้องน้อยน้องเฮง อะ ฮะ อะ อะไรเหรอ
อย่าโดนกินปรุงใจไหมแล้ว เอาบ่
<laughs> ฮะ
ฮะ
<laughs> อะอย่า
อะไร
ทรงผม <laughs> สะอ่อนทรงผมคุณได้แต่ใดมานี่ทรงผมเธอน่ะ
เกิดยุคบางระจัน
นาลี่ นี่เธอชอบใช่ไหมว่าเธอ ออกจากบ้านน่ะเธอชอบใช่ไหม
บางระจันบางระจันบางระจัน
เธอชอบสิ่งนี้ใช่ไหม นี่เธอชอบเที่ยวใช่ไหมนาลี เออ นาลี นาลีเธอตอบฉันมาว่าเธอชอบเที่ยวใช่ไหม ทรงผมทรงนี้ เธอได้แต่ใดมาใช่ไหมนาลี <laughs> ผมเธอจะป่งอีกไหมนะ <laughs> ผมเธอจะป่งอีกไหมนาลี นี่เธอ มาจากเมืองไหนกัน ฮะ เธอมาจากเจแปนใช่ไหม นาลี ดูแววตาของเธอ ดูตาของเธอ มันช่างตีบนัก
ปวดแรงขาลาย
นี่เธอเป็นลูกใครกันนาลี <laughs> โอ้คือหั่งไก่เถอะลูก <laughs> โอ้ยผมนั่นนา
เปลือ
<laughs> อีหมา อีหมา เฮ็ดหน้ามันจะสร้างหลายลูกแม่ขั้นแขว
กาหลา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 
ฮะ
กาหลากาหลา
ฮะ เอาไหนไหนไหน one two three ก่อน one two three นะ ไหนไหนไหนเอา one two three <laughs> ชอบบ่ลูก one two three จังหน่อยกับเมีย อี
เอาเงาไปเลย นอนเลย
one two three โอ๊ย ฉันเหนื่อยกับทรงผมเธอมากเลยตอนเนี้ย นี่เธอนารี ฉันจะไปแล้วนะ ฉันเบื่อทรงผมเธอมากเลย
โอ้
ฉันจะไปแล้วนะ เราค่อยเจอกันใหม่นะนารี <laughs> ฮิวคนมาขันคักๆนะเฮานี่นะ บ๊ายบาย one two three นาลีเอาหยิบครั้งหนึ่งยิ้มอีกที one two three